ครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มี เรือมาให้ชมกันอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นเรือขนาด7 เมตรนะครับผม ก็เรือของเราก็จะใส่แท่นเครื่องไปให้เลยนะครับ ผมให้ บอกมานะครับว่าจะใช้เครื่องกี่แรงนะครับ ผมก็จะใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ ลำนี้นะครับ ไปลพบุรีนะครับ เจ้าของเอาไปทอดแหนะครับหาปลาสร้อยนะครับ ในเขื่อนป่าสักนะครับ ก็จะมี เหมือนเดิมนะครับ รูปแบบนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จำนวน2ลำกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นเรือขนาด7 เมตรนะครับใครสนใจก็ โทรสั่งต่อกันมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะทำ เรือกระบะซิ่งกันนะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ